สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับหนึ่งเดียวใน USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อัน มื้อนี้สิเอากระเป๋าผ้ามาให้เบิ่งพี่น้องเฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกคลิปก็ได้ <laughs> อันกระเป๋าผ้าที่ว่า กระเป๋าลิงจ้ะพี่น้อง <laughs> อันเพราะว่าพวกกระเป๋าที่งามๆนะพี่น้องพวก Coach พวก เอ็ม เค แล้วก็พวก Guess พวกอ่า ยี่ห้ออีหยังเนี่ยที่งามๆนะพี่น้องที่เขาใส่กันนะพี่น้องก็คือข่อยบ่ใส่เด้อพี่น้อง กระเป๋าผ้ามันเบาสำหรับข่อยเนาะข่อยก็เลยเลือกใส่กระเป๋าผ้าเป็น Kipling เอา ราคาก็ย่อมเยาด้วย <laughs> แล้วก็ข่อยมักด้วยพี่น้อง ใส่ของกับ
Mommy, look at me.
บ่ต้องห่วงว่ามันสิหนักนะ
Come.
เดี๋ยวมาให้เบิ่งจ้า
Mommy, look at me. Look at me.
อันลูกก็สิกวนเด้อพี่น้องเด้อเออมันมีลูกแอดอยู่
Mommy, look at me. See?
Yeah.
Look, yeah.
อันนี้ก็จะเป็นอันไนกี้เนาะ
<laughs> Mommy, look at me.
ไนกี้ เอาไว้ใส่แบบว่าไปกับลูกพี่น้อง
Mommy. Whoa.
ครับมันมีเห็นแล้ว
Look at this.
อืม
See? I told you.
อันนี้ไป ใส่ก็จะสะพายไปทุกงานทุกการพี่น้อง กระเป๋าผ้า มันเบาพี่น้อง เบาเบา เหมาะเหมาะกับคนที่มีอายุคือข่อย
That's right.
<laughs> อันนี้ก็ซื้อมาตอนนั้นนะแบบว่าซื้ออยู่เมืองไทยนะนี่พี่น้องมันลดราคาเหลืออยู่พันสี่เนาะ จากสองพันกว่ามันเหลืออยู่พันสี่นะซื้อมา ตอนนี้บ่ได้ใส่แล้วพี่น้อง ใบนี้ใส่เพราะว่า แต่กี้มันพกผ้าอ้อมแพมเพิร์สพกหลายอย่างนะพี่น้อง
Put the door, put the door, put the door.
ก็เลย ซื้อใบใหญ่ เนาะ ตอนนี้บ่ต้องใส่แล้ว
Okay, okay.
เพราะว่า บ่มีแพมเพิร์สให้พกแล้ว เป็นกระเป๋าผ้าจ้ะ อันเฮ็ดคลิปมุมใดก็บ่ได้พี่น้องหน้าดำแห้งหน้าดำปื้อปื้อ
But this
แสงมันบ่ได้แหมพี่น้อง
me. I get me in in the gate.
แล้ว ก็ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเงินค่ะพี่น้อง
My team.
เป็นของ Kipling เนาะ
For the sanctuary,
ซื้อมาได้ใช้เทื่อเดียวพี่น้อง
you're in the gate.
แล้วก็บ่ได้ใช้อีกเลย
Yeah.
ซ่อง หลายหลายพี่น้องก็พวกกระเป๋าคลิป
Look at the gate. One.
พวกกระเป๋าแนวนี้ซ่อง
The police gate.
หลายแฮง
Oh my god, the police gate. Go save you.
มียี่ห้อเดียวนี่แหละพี่น้องที่ข้อยใช้ตลอดเวลา
Got you.
คือ
Now you guys out.
กระเป๋า Kipling
Now we go soon to mom.
มันมีลิงอยู่ในตัวนะจ๊ะเนาะ Kipling แล้วก็ ใบนี้จ้ะ มักไผมักมัน เนาะพี่น้องเนาะ
Oh my god, look up!
สำหรับ ข่อยข่อยว่ามันอัน
Yeah, now we're not going now.
เป็นตาฮักแล้วก็
Not in the home, we're yeah.
เบา ซ่องก็หลาย มันเป็นกระเป๋าที่แบบว่า แต่งตัวแบบเสื้อยืดกางเกงยีนคือข่อยจังซี่นะพี่น้องข่อยเลยมัก กระเป๋าแบบว่า หรูๆหราๆน่ะมันงามแต่ว่ามันหนักข่อยบ่มัก <laughs> ก็ประมาณนี้จ้ะคลิปลิงเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีเสียงลูกปนด้วยจ้ะ อันนี้มันจะไล่คนมีอายุพี่น้อง อันอายุน้อยๆอย่าไปซื้อเด้อสีนี่มันไล่ผู้เฒ่า <laughs> แต่ว่ามันเหมาะกับข่อยพี่น้องไล่ผู้เฒ่า ข่อยมักงามบ่พี่น้อง อันซื้อมาบ่ได้ใช้ดอกจ้ะ อันมันลดราคามันงามนำแล้วก็ซื้อเก็บไว้นะ จักสิได้ใช้ยามใดดอก ประมาณนี้จ้ะ คลิปลิงเนาะจ้ะเนาะตาหักตาหัก ข่อยไปย่างมื้อน่ะกับหมู่น่ะพี่น้องเกือบไม่ได้ซื้อ เพราะว่า <laughs> มักคลิปลิงไงพี่น้องพอไปเห็นแล้วก็อยากได้อยู่เรื่อยๆ อันนี้จะเป็นสีแดง นี่เป็นสไตล์แบบสบายๆแต่ว่าเป็นตาหักกันนะพี่น้องเวลาเฮาสะพายขึ้นมา ข่อยเลยอันมีแต่กระเป๋าผ้าพี่น้อง กระเป๋าหนังนี่ ข่อยซื้อมาใบเดียวคือใบนี้พี่น้องโคตร <laughs> อันไปย่างกับหมู่อยากได้ ซื้อมากะ บอกเลยว่าอย่าซื้อกระเป๋าใบน้อยพี่น้องใส่บ่คุ้ม ใส่หยังก็บ่ได้ ใส่โทรศัพท์ก็เต็มแล้วพี่น้องใส่โทรศัพท์ กับอันพวงกุญแจก็เต็มแล้ว <laughs> กระเป๋าใบนี้งามซื่อๆพี่น้องใช้ประโยชน์ได้น้อยมาก อันกระเป๋าโคตรใบนี้เนาะมันใบน้อยนะพี่น้อง นี่แหละจ้ะก็ประมาณนี้เนาะถ้าเป็นโคตร แต่ว่าบ่ได้ใช้ดอกพี่น้องแต่ว่าสิก็ ก็ใช้อ่า คลิปลิงนี่แหละข่อยมักเนาะใบนี้ก็ อาจจะใช้อยู่แต่เบิ่งทรงแล้วเป็นแต่บ่ได้ใช้นะ แล้วก็ อันนี้แหม ซื้อมาสำหรับแบบว่า เอาไว้ใช้โทรศัพท์ แล้วก็ เอาไปวิ่งตามลูกอยู่หน้าบ้านนะพี่น้องใช้แค่โทรศัพท์กับ กุญแจนะก็ประมาณนี้จ้ะ มันเป็นสไตล์ข่อยคือว่าแล้วเนาะข่อยมักกระเป๋าผ้า กระเป๋าพวกเป็นหนังนะมีแต่ใบงามๆพี่น้อง แต่ข่อยว่ามันหนักสำหรับข่อย แต่บางคนเพิ่นว่ามันบ่หนักเนาะแต่ว่าข่อยว่ามันหนัก กระเป๋าผ้านี่ล่ะดีสุดแล้ว <laughs> แต่ฮักนำนะพี่น้อง ใส่ได้ ทุกสถานการณ์กระเป๋าผ้า แต่มันเบิ่งบ่หรูหราดอกจ้ะพี่น้องกระเป๋าผ้าเพราะว่ามันเบิ่งธรรมดา อันนี้มันสิเป็นของผู้ชายพี่น้องข้อยซื้อผิด แต่ว่าก็ใช้ได้คือกัน มันเป็นของผู้ชาย อันซื้อผิดเนาะ <laughs> ไปเห็นแล้วก็อยากได้นะซื้อมาไว้ ใบนี้เป็นของผู้ชายแต่ผู้หญิงก็ใช้ได้จ้ะข้อยมักแบบคล่องตัวพี่น้องเวลาไปหันไปนี่แบบ แบบว่าถ้ามีลูกน้อยพี่น้องเน้นคล่องตัวนะใบนี้ก็งามพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นของผู้ชายเนาะใบนี้ที่ข้อยใช้ประจำพี่น้องคือใบนี้ข้อยใช้บ่อย เวลาออกไปช้อปปิ้งซื้อของข้อยใช้บ่อยคือใบนี้พี่น้องใช้ประจำใช้ตลอดเลยใบนี้ใช้บ่อยใบนี้เอากระเป๋ามาให้เบิ่งพี่น้อง แล้วก็ใบนี้ด้วย ใบนี้คือ ออกงานทุกวันทุกอย่างใบนี้อย่างเดียว <laughs> สาเหตุที่ใช้ใบนี้เพราะว่ามันพกของได้หลายพี่น้อง อันของอยู่ในนี่ก็มันพกได้หลายอย่างพี่น้อง มาเบิ่งว่าข่อยพกอิหยังเนาะจ้ะเนาะไปใส่ละแนวสิเอาก็ได้อืมกระเป๋าเงินพี่น้อง แล้วก็พวงกุญแจ พกได้ พกไว้ แล้วก็แว่นกันแดด <laughs> ใส่แว่นกันแดดพี่น้องแว่นกันแดดก็ประมาณนี้จ้ะแว่นกันแดดเนาะจ้ะเนาะพกแว่นกันแดดแล้วก็ไม้กันสั่นพี่น้องไม้กันสั่น <laughs> แบบว่าเป็นยูทูบเบอร์นี่ต้องพกไม้กันสั่นพี่น้องมิฉะนั้นอันเวลาเราถ่ายคลิปมาพี่น้องมันจะ smooth นะจะไม้กันสั่นนะจ๊ะเนาะก็มีประมาณนี้จ้ะกระเป๋าใบนี้ที่พกเนาะจ้ะเนาะก็มีบัตรไม้กันสั่นแล้วก็แว่นพี่น้อง แว่นประมาณนี้เนาะจ้ะใบนี้เนาะใบนี้คือออกงานใส่ประจำเลยคือใบนี้พี่น้อง ซ้ำนี่แหละนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ อันนี้สามีซื้อมาให้พี่น้อง มันบ่ได้ใช้ซ้ำที่ว่าเวลาเฮาอันเอรอนลูก เวลาเฮาอันเอาโทรศัพท์วางไว้มันสิหมุนไปตามเฮานะจ๊ะพี่น้อง
What did that, Mommy?
แต่ว่าบ่ได้ใช้ อิหยัง
Yeah.
โอ้ย ไปได้มาใหม่อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง ไปได้หยัง ไปได้หมวกมา <laughs> เป็นหมวกที่ข้อยอยากได้มานานแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ซื้อข้อยเห็นอยู่ออนไลน์เนาะ อันสาเหตุที่ข้อยบ่ซื้อเพราะว่าข้อยเคยซื้อหมวกออนไลน์พี่น้อง มันตื้นแหม มันบ่พอดีหัวเฮาแหมมันตื้น มื้อนี้ไปเห็นไปกับเพื่อนนะพี่น้อง แล้วมันลดเหลือยี่สิบเก้าเหรียญพี่น้อง แล้วก็บวก tax เหลือเป็นสามสิบเอ็ดเหรียญ เพื่อนว่าโอ้ยมื้อฉันมาซื้อน่ะฉันจ่ายไปสี่สิบกว่าเหรียญว่าซั่นราคาเต็มว่าซั่น <laughs> มักอยู่จ้ะพี่น้อง ก็สิได้มีหมวกใหม่ใส่แล้วบาดนี้เนาะ อัน เป็นสีที่มัก ปกติก็ใส่แต่ตัวนี้แหละพี่น้องหมวกนี่ ปกติก็ใส่แต่หมวกตัวนี้แล้วข้อยนี่ออกงาน มันจะคนละแบบเลยเนาะ อันนี้มันจะ มันจะ เฮ็ดให้หน้าเฮาใหญ่แหมพี่น้อง มันเฮ็ดให้หน้าเฮาใหญ่ เพราะว่ามันบังแดดดี แต่ว่าอันนี้นี่เฮ็ดให้หน้าเบิ่งเด็กน้อย เบิ่งเบิ่งหน้าน้อย เพราะว่า มุมเนี่ยมันมาเริ่มตรงขมับเฮานี่พี่น้อง มันมันเริ่มตรงขมับนี่มันเลยเบิ่งเฮ็ดให้เฮาหน้าน้อยได้ แต่ว่าอันนั้นน่ะมันสิมาตั้งแต่หูพี่ <laughs> มันเลยเฮ็ดให้หน้าใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เอาละจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง อันพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามค่ะ
Oh my.
สวัสดีค่ะ